ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ສານລາຍດູມ ເອົາຕອກຕັ້ງນີ້ ยี่สิบห้า เส้น แล้วเราก็มาเริ่มสานเส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งนี่แม่นยกหนึ่งข้ามห้า ยกหนึ่งข้ามห้า ยกหนึ่งข้ามห้า เส้นที่สอง ยกสองข้ามสาม แล้วก็ยกสามข้ามสามไปเลย ยกสามข้ามสามไป สุดท้ายก็ยกสอง บ่อนนี้มันยังบ่ถึก นี่แปลงใหม่ แบบนี้เนาะ แบบนี้จึงถึก เส้นที่สาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกห้า ข้ามหนึ่ง ก็ยกห้าข้ามหนึ่ง ยกห้าข้ามหนึ่ง สุดท้ายยกสาม เส้นที่สี่ ยกสองข้ามสาม แล้วก็ยกสามข้ามสามไปเลย สุดท้ายยกสอง เส้นที่ห้า ยกหนึ่งข้ามห้า ยกหนึ่งข้ามห้าไปเลย เส้นที่หก ข้ามสามยกหนึ่ง ข้ามห้ายกหนึ่ง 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 สุดท้ายก็ข้ามสาม แม่นเส้นที่หก เส้นที่เจ็ด ข้ามสอง ยกสาม ข้ามสาม ยกสามไปเลย เริ่มแรกข้ามสองยกสาม แล้วก็ต่อมาข้ามสามยกสาม สุดท้ายก็ข้ามสอง นี่เป็นเส้นที่เจ็ด เส้นที่แปด ข้ามหนึ่งยกห้าข้ามหนึ่งยกห้าข้ามหนึ่งยกห้า สุดท้ายก็ข้ามหนึ่ง จัดแปลงหน่อยหนึ่ง เส้นนี้มันมักไหลลง มักไหลลงบ่อนนี้เรา เราต้องสานเส้นหนึ่งคัดไว้ บ่อนนี้เนาะ บ่อนลุ่มนี้ เราต้องคัดไว้บ่อนลุ่มนี้บ่อนนี้ มันมักไหลลง เอาตอกตัวนี้ ข้ามสามยกหนึ่งข้ามห้ายกหนึ่ง ข้ามห้ายกหนึ่งข้ามห้ายกหนึ่งสุดท้ายก็ข้ามสาม สานคัดไว้แบบนี้มันจะบ่ไหลออกอีก เส้นต่อไป ข้ามสองยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามไปเลย สุดท้ายก็ข้ามสอง เส้นต่อไป ข้ามสามยกหนึ่งข้ามห้ายกหนึ่งข้ามห้ายกหนึ่ง สุดท้ายก็ข้ามสาม เส้นต่อไป ยกหนึ่งข้ามห้า ยกหนึ่งข้ามห้ายกหนึ่งข้ามห้า ยกหนึ่งข้ามห้า สุดท้ายก็ยกหนึ่ง บอนนี้ยังบ่ถึกบอนนี้ เอาออกก่อน แปลงใหม่ เส้นนี้เออมันข้ามแบบนี้มันจึงถึก แล้วเราก็มายกหนึ่งข้ามห้ายกหนึ่งข้ามห้าต่อไป ເຮົາສານໄດ້ປະມານນີ້ແລ້ວ ເຮົາເບິ່ງຄືນตัวเก่า เฮาก็สานเป็น ตัวที่มันคล้ายคือกัน เส้นนี้แม่น ยกสองข้ามสาม แล้วก็ยกสามข้ามสามไปเลย สุดท้ายก็ยกสอง เส้นต่อไป ยกสามข้ามหนึ่ง ยกห้าข้ามหนึ่ง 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 สุดท้ายก็ยกสาม เส้นต่อไปยกสองข้ามสาม แล้วก็ยกสามข้ามสามไปเลย สุดท้ายยกสอง เส้นต่อไปยกหนึ่งข้ามห้า ยกหนึ่งข้ามห้าไปเลย เส้นต่อไปข้ามสามยกหนึ่ง แล้วก็ข้ามห้ายกหนึ่ง ข้ามห้ายกหนึ่ง ข้ามห้ายกหนึ่ง สุดท้ายก็ข้ามสอง ข้ามสามเนาะ บ่แม่นข้ามสอง สุดท้ายก็ข้ามสาม เส้นต่อไป ข้ามสองยกสาม แล้วก็ข้ามสามยกสามไปเลย สุดท้ายก็ข้ามสอง เส้นต่อไป ข้ามหนึ่งยกห้า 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 สุดท้ายข้ามหนึ่ง ตัดแปลงเขาตื่มเนาะ เพราะว่าตอกมันไหลออก เราบ่ได้ใส่น้ำ คันเราใส่น้ำตอกมันสิอยู่ตัวดี เส้นต่อไปข้ามสองยกสาม แล้วก็ข้ามสามยกสามไปเลย สุดท้ายก็ข้ามสอง เส้นต่อไปข้ามสามยกหนึ่ง ข้ามห้ายกหนึ่ง ข้ามห้ายกหนึ่งต่อไป เส้นต่อไปยกหนึ่ง ยกหนึ่งข้ามห้า ยกหนึ่งข้ามห้ายกหนึ่งข้ามห้า ยกหนึ่งข้ามห้า สุดท้าย ยกหนึ่ง มาจัดแปลงให้มันเข้ากัน มันจะเห็นลวดลายของมันสวยงาม เส้นต่อไป ยกสอง ข้ามสาม แล้วก็ยกสามข้ามสาม ยกสามข้ามสาม สุดท้ายยกสอง เราจะสานลายลายเส้นก็ได้เนาะ เราจะยุดซ้ำนี้ก็ได้ เพราะว่ามันตามันคือกันแล้ว มันออกมาคล้ายคือกันหลายเส้นแล้ว เส้นต่อไป ยกหนึ่งข้ามห้า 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 สุดท้ายก็ยกหนึ่ง เส้นต่อไป ข้ามสามยกหนึ่ง ข้ามห้ายกหนึ่ง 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 สุดท้ายข้ามสาม เฮาสานเอาซ้ำนี้ก็พอ เนาะ พอแล้ว ถือว่าเฮาได้ลายดูมออกมาแบบนี้ อันนี้แม่นสานง่ายๆพี่น้อง บ่ บ่ได้ซับซ้อนหยัง ฝึกสานเบิ่ง